アマテラス。
เจ้ารถถังดำทำทรง ถึงจะไม่เก่ง แข้งไม่คม แต่มันก็เป็นไก่ตัวรักของผม
เอาเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเสียง เอ ไอ เหมือนต้นคลิปเลยนะครับ ก็จะไม่รอช้าเข้าที่ Google เลยนะครับผม แล้วก็กดค้นหาพิมพ์ตามผมได้เลย พิมพ์ตามผมเลยนะครับ B V O I C E แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม ก็เข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับผม การทำเสียงเราก็เลือกไปที่ทดลองใช้เลยนะครับผม ถ้าเราอยากจะฟังเสียงก็ฟังเสียงได้นะครับ เพราะว่าเสียงของ เอ ไอ เนี่ย มันเป็นเสียงแบบธรรมชาตินะครับ เหมือนคนพูดปกติเลย เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับผม จะเห็นคำว่า สตูดิโอ สร้างเสียงให้เรากดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าเข้าสู่ระบบใช้งาน เราก็เลือกเข้าสู่ระบบโดย Google นะครับผม กดไปเลย แล้วเขาก็จะให้เลือกเมลนะครับ ผมก็เลือกเมลที่ต้องการใช้ไปเลย แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม เราจะสังเกตเห็นว่าเรามี หนึ่งร้อย point นะครับ เป็นตัว P ไว้ เราก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลย แล้วก็กดตกลง พอกดตกลงแล้วก็จะมาที่หน้านี้เลยนะครับผม ก็ใส่ข้อความหรือว่าอะไรที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพื่อสร้างเสียง ผมก็จะสมมติว่าผมก็จะเขียนว่า ผมก็จะเขียนว่าสวัสดีครับนะครับ แล้วเราก็เลือกสร้างเสียงไปเลย เลือกเสียงพากย์ แล้วก็เพิ่มเสียงพากย์เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีเสียงพากย์ที่แนะนำเลย ผมก็จะเอาเป็นอลันนะครับผม แล้วก็บวกเข้ามา พอเลือกอลันแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กดฟังเสียงได้เลยนะครับ ตรงเครื่องหมาย สามเหลี่ยมวงกลมล้อมนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ ก็เป็นเสียง เอ ไอ ที่เราสามารถ สร้างเองได้นะครับสำหรับการบันทึกก็กดเครื่องหมายลูกศรชี้ลงตรงนี้เลยนะครับ เราก็กดตกลงไปเลยนะครับ point ที่เราต้องจ่ายก็จะมี สิบ point นะครับ เรามี หนึ่งร้อย point เราก็ สะ เรามี หนึ่งร้อย point เราก็ใช้ สิบ point ในการดาวน์โหลดเสียง เราก็กดตกลงไปเลยนะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสียงเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์เสียงสำเร็จนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับคนที่ทำเสียง เอ ไอ ไม่เป็นนะครับ ที่เขาฮิตใน TikTok นะครับผม เป็นเสียง ใส่คลิปต่างๆนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ